สร้างความสงสัยไม่น้อยค่ะ เพราะว่ามีประเด็นต่างๆนะคะผุดออกมาเรื่อยๆค่ะ ให้เราได้ติดตามกันอยู่ตลอดนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเหมือน Facebook แตงโมนิดานะคะ ที่มีบุคคลปริศนาเนี่ยออกมาเผยเรื่องราว ซึ่งเป็นรูปที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนค่ะ แล้วก็มีเหตุการณ์ต่างๆในวันเกิดเหตุนะคะ ที่หลายๆคนก็สงสัยว่าต้องการอะไรกันแน่กับคนที่โพสต์ออกมาแบบนี้นะคะทางนั้นที่ตอนนี้เนี่ยก็กำลังจะมีพิธีฌาปนกิจร่างของแตงโมแล้วด้วยโดยประเด็นฮอตๆเรื่องนี้ค่ะ ก็ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้นะ เพราะว่าสังคมแล้วก็ชาวเน็ตเนี่ยต่างให้ความสนใจอย่างมากค่ะ เมื่อมีข่าวว่าไลน์ส่วนตัวของแตงโมเหมือนไลน์ส่วนตัวของแตงโมได้มีการทักแชทไปหาเพื่อนสนิทอย่างฮิปโปค่ะ ด้วยข้อความที่บอกว่ามึงยุ่งกับเฟซกูทำไมกูยังไม่ตาย ซึ่งฮิปโปค่ะก็ยอมรับนะคะว่าเป็นความจริง พร้อมกับเล่าต่อนะคะว่าเนี่ยเขาอะทักมาตอน 7:48 ทักมาบอกว่ามึงยุ่งกับเฟซกูทำไมกูยังไม่ตายแต่ว่าตัวเองก็ไม่ได้ตอบหรือว่าไม่ได้ทักอะไรกลับไปนะคะ รวมถึงยังไม่ได้กดอ่านแล้วด้วยค่ะ ส่วนในไลน์ส่วนตัวของฮิปโปนะคะ คือฮิปโปเขาบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันคือไลน์ของแตงโมจริงๆเลยที่เขาทักมาแล้วก็ไม่ทราบว่าใครเอามือถือมาเล่นหรือเปล่า เพราะส่วนใหญ่แตงโมจะเป็นคนที่เก็บ account ของเขาเองเป็นปกตินะคะ คนอื่นๆน่ะจะไม่ทราบเลยว่าเขาใช้อีเมลอะไรแล้วเธอยังบอกอีกนะคะว่าถ้าสังเกตดีๆเนี่ยมันจะเป็นเหมือนตั้งแต่แรกๆแล้วแหละชอบมีเหตุการณ์อะไรแปลกๆในวันใหญ่ๆสำคัญสำคัญอย่างเช่นพิธีไว้อาลัยวันแถลงสำนวนคือถ้ามองแบบโลกสวยเนี่ยแบบว่าที่แง่ดีๆเลยก็คือมันคือการแบบอาจจะเป็นเรื่องราวที่อยากจะมาเรียกร้องความเป็นธรรมอยากให้เรื่องนี้มันกระจ่างขึ้นแต่ถ้าเป็นอีกมุมมองหนึ่งก็คืออาจจะเกิดการก่อกวนปั่นป่วนหรือเปล่าก็ต้องมองในหลายๆด้านนะคะแต่ว่าถ้ามองว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไหมก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลของอัยการนะคะต้องบอกว่าฮิปโปเองเนี่ยก็ออกมาบอกแบบนี้ค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไลน์ที่ทักมาเป็นไลน์ของแตงโมเลยแล้วก็ทักมาหาฮิปโปแต่ว่าฮิปโปยังไม่ได้กดอ่านนะคะซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะถ้ามีอะไรสงสัยหรืออะไรติดตามต่อไปเนี่ยเราก็คงจะต้องมารายงานให้ทราบต่อไปเรื่อยๆนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม